ผมต้องการของที่ทนทานเที่ยงตรง
ผมขอแนะนำ Benelli M4 โครงนำลูกเลื่อมปรับแต่งและคันรั้งลูกเลื่อมประกับบีไลน์เพื่อเวลาที่มือคุณเปียก อิตาเลียนคลาสสิก
แล้วของหวานอ่ะ
ของหวานเหรอให้ส่งทั้งหมดนี้ไปที่ห้องไหมครับ
ได้ ขอบคุณ
วิเศษมาก คุณวิกครับ ขอให้คุณสนุกกับของหวานนะครับ
อืม